รังเกียจนิดนึงมันมี
ตอนหลับนั้นเมื่อคืน ทำไม ไม่ได้ออกกำลังกายครับ
แบบเขาเรียกอะไร ออกวิดพื้น
อือฮึ
มันแบบไม่ได้ออกนานแล้วมามาออก ใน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 
อ่านักเรียนยืนโอเค เอาละพร้อมเริ่มต้นไป พร้อมแล้วเริ่มต้นเลย โอเคนั่งไปนั่งก่อนครับไป
ปิดเลย เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดหายไปไหนคนหนึ่ง
สิบเอ็ด
น้ำ พี่ป่านนะตรงนั้นน่ะถูกต้องที่สุดแล้ว มันเป็นเก้าอี้ของพี่ป่าน จักกะจั่น
ขาดใครอ่ะ
มันหนูจะจะได้จำได้กันไงคะ
อ๋อเหรอ อ่ะเข้ามา เรียนดูนี่ลูกโป่งแล้วก็เป่าเป่าเป่าลมลงไปเต็มแล้ว แล้วก็ เพื่อจะทำให้นักเรียนได้เห็นว่าเสียงที่เมื่อวานที่รถคุยให้ฟังนั่นน่ะมันเกิดขึ้นจากการที่เราต้องมีแรงลมด้วย นี่เราสมมุติให้เห็นว่า ลูกโป่งนี่คือปอดของเราเวลาเราหายใจเข้าไปปอดเต็มตัวปุ๊บแล้วเราก็ เสียงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการที่ครูโรจน์พยายามบีบปากลูกโป่งเนี่ยให้ได้พอดีพอดี ถ้าครูโรจน์บีบปากลูกโป่งได้ไม่พอดีเรียนจะได้ยินเสียงที่เป็นลักษณะแบบนี้
เป็นอะไรอ่ะ
อ๋อจริงป่ะ
เขาไม่ชอบงานวันเกิดงานแต่งงาน
ถ้าสมมติว่าครูโรจน์อันนี้คืออันนี้คือครูโรจน์บีบมันไว้อย่างนี้เลยมันไม่แตกหรอกนักเรียนมันไม่แตกหรอกมันไม่แตกหรอกเพราะว่า ไอ้ ครูโรจน์บีบมันก็เหมือนกับว่าเรากำลังอั้นลมไว้อยู่ตอนนี้ ถ้าครูโรจน์อั้นลมแล้วก็พูดไปด้วยเนี่ยเรียนจะได้ยินเสียงครูโรจน์เป็นแบบนี้ตลอดเวลาเลยครูโรจน์ไม่พยายามปล่อยลมออกมาเลย ถ้าครูโรจน์พูดแบบลักษณะแบบนี้คือหมายความว่า ลมมันเยอะมากจนเกินไป balance ที่เกิดจากการจากเสียงนั้นมันก็เลยไม่เพราะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าครูโรจน์พยายามแบบ บีบปากลูกโป่งให้พอดีพอดีเสียงก็จะออกมาแบบพอดีพอดี ถ้าครูโรจน์ปล่อยทีเลย หมดเลยไม่มีเสียงเลยให้นักเรียนได้เห็นว่าเสียงเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่การทำงานของลม ที่เราหายใจเข้าไปบวกกับสายเสียงที่ต้องทำงานอย่างถูกวิธีของมัน แน่นมากจนเกินไป ก็จะเกิดเป็นเสียงที่ค่อนข้างตึง ปล่อยมากจนเกินไปก็จะกลายเป็นเสียงที่เป็นลมๆแบบนี้เพราะฉะนั้น balance สำคัญที่สุด balance ของอะไรระหว่างอะไรครับระหว่างลมที่เราส่งออกมากับ balance ระหว่างการทำงานของสายเสียงของกล้ามเนื้อตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าจะบอกให้นักเรียนให้เข้าใจว่า exercise ที่เราให้ไปนั้นน่ะมันเป็น exercise ที่จะค่อยๆปรับ balance ของการทำงานระหว่างลมกับสายเสียงของนักเรียนตรงนี้เนี่ย ครูจะจะพยายามค่อยๆเก็บเอาเอาเอาศัพท์ที่เราจะต้องใช้พูดบ่อยๆมาพูดให้นักเรียนฟัง นักเรียนเข้าใจคำว่า chest voice ใช่ไหมครับ chest voice คือคืออะไรครูสรุปให้ง่ายๆแบบง่ายๆแบบเอาค่อยค่อยๆเข้าใจกันว่า chest voice คือเสียงต่ำโอเคไหม chest voice คือเสียงต่ำ chest voice คือเสียงที่เราใช้ในการพูดแบบนี้นะครับผม chest voice มีเสียงที่มีความหนาๆหน่อยนึง chest voice คือเสียงที่ที่ดี chest voice ที่ดีคือเสียงที่ไม่ใช่เป็นลมๆแบบนี้ ถ้าแบบนี้แปลว่า balance ไม่ดีแล้ว นักเรียนมีปัญหาแน่นอน chest voice เนี่ย เป็นเสียงที่ เรารู้สึกได้ถ้าเรามือวางหน้าอกของตัวเอง เราจะรู้สึกว่ามันมีการสั่นสะเทือนตรงบริเวณตรงนี้นักเรียนเปล่งเสียงเอามือวางบนหน้าอกครับแล้วเปล่งเสียงอ๋ออ๋ออ๋อ เรียนรู้สึกได้นะว่ามันมีโอเคแค่นี้พอละพอเป็นไอเดียอ๋ออ๋ออ๋อนี่คือ balance ที่ดีที่ถูกต้องถ้าเมื่อไหร่ที่เราร้อง แปลว่า chest voice ของเรามีปัญหาแน่นอนโอเคนะครับโอเคข้อสำคัญ chest voice ต้องการการประกบ ของสายเสียงที่ค่อนข้างแนบสนิทแบบนี้เหมือนปากลูกโป่งใช่ไหม แล้วก็ลมจะได้ leak ออกมาได้อย่างพอดีพอดี ถ้าเกิดว่ามันประกบแบบไม่แนบสนิทเท่าไหร่ นักเรียนก็จะได้ยินเสียงที่เป็นแบบนี้ฟัง โอ้ อ่า อ่า นี่ chest voice มีปัญหาแน่นอน chest voice มีปัญหาแน่นอนและเมื่อ chest voice มีปัญหาแบบนี้จุดจบของคนที่มี chest voice ที่บางๆเบาๆแบบนี้นั่นก็คือพอนักเรียนที่จะก้าวข้ามไปถึงตำแหน่งที่เป็นตัว bridge ของผู้ชายคือตัว E เริ่มต้นที่ตัว E F sharp F G แถวๆนี้ของผู้หญิงคือ A A flat B B C ตรงนี้ จุดจบของคนที่เป็น R ก็คือจุดจบคือเสียงจะต้องแน่นๆตึงๆเช่น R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  บางครั้งเราจะได้ยินว่าเสียงแบบนี้ต้องการในในเพลงเหมือนกันนะ บางทีเขาบอกว่าเออเอาอันนี้แหละ แต่แน่นอนจุดจบก็คือเสียงจะไม่มี บางทีนักร้องที่ร้องได้เสียง อย่างเงี้ยอันตรายมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ย chest voice เป็น fundamental เป็นพื้นฐานของเสียงเหมือนเรากำลังจะสร้างบ้านเราลงเสาเข็ม ให้หนักๆเทพื้นให้แน่นๆ แล้วเมื่อมันแน่นแล้วเนี่ยข้างบนมันจะปรับได้ง่ายเพราะฉะนั้น chest voice จึงเป็นเป็นเป็นฐานของเสียงที่สำคัญเพื่อพัฒนาสู่การใช้เสียงที่เป็นตัว mix ให้ได้เนี่ยฝั่งนี้ถ้าเขาร้อง chest voice ที่มันเป็นลมๆ มัน มันมักจะเป็นแบบนี้เสมอๆ แต่ถ้าเราเริ่มต้นที่ chest voice ที่แข็งแรง มันไม่ ลมมัน leak ออกมาเยอะกล้ามเนื้อสายเสียงทำงานผิดปกติเพราะฉะนั้น chest voice เป็นเสียงสิ่งที่สำคัญมากๆเมื่อวานนี้เนี่ยเราได้ยิน chest voice ของนักเรียนหลายๆคนที่มีปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยรถเอา exercise ให้ทุกคนแล้วใช่ไหมครับทีมงานให้แล้วนะเดี๋ยววันนี้เราจะแบ่งนักเรียนออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มผู้หญิงผู้ชายนะใครใครอยู่กับครูตรงนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ได้แล้วที่เหลือก็ไปร้องเพลงกันก่อนไปคุยกับคุณครูกันก่อนเลยที่เหลืออยู่ตรงนี้แล้วครูจะค่อยๆอธิบายอะไรให้ฟังนะครับว่า exercise ที่เธอได้ไปนั้นน่ะเธอต้องทำอย่างไรถึงจะถูกวิธี ไหนมีใครเมื่อเช้านี้ ออกมาเรายังไม่ได้ exercise นะเมื่อเช้านี้ นะยังไม่ค่อยได้นะเอ่อฝากนิดหนึ่งแล้วกันว่า มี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 คนมอนิเตอร์มาให้ครูโรจน์ฟังว่ามีมีเอ่อบางคนอาจจะมีบางคนที่ยังไม่ค่อยได้ฝึกฝนอย่างอย่างอย่างเต็มที่เท่าไหร่ นะครับผมเรียนให้ตั้งใจนะเพราะว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่อยากให้นักเรียน ได้ฝึกฝนอย่างเต็มที่เมื่อออกไปแล้วนักเรียนก็จะได้เป็นศิลปินที่ที่ที่มีคุณภาพ อีกต่อไปใครที่รู้ตัวว่าฝึกน้อยระวังดีๆนะมีคนมอนิเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับผมนะฮะมีอะไรอีกบ้างที่เราจะพูดให้ให้นักเรียนฟังตรงนี้คร่าวๆแบบนี้ โอเคน่าจะหมดละในเรื่องของเสียงของ chest voice ของ head voice head voice นี่คือเสียงที่แตกต่างจาก chest voice โดยสิ้นเชิง head voice เป็นมีหลายๆคนเข้าใจว่า head voice เนี่ยมันคือเสียงอันนี้หรือเปล่าเสียงหลบหรือเปล่าเออนี่เคยได้ยินไหมนี่ครูจะลองลองลองร้องเสียงที่เป็นตัว head voice ให้เรียนฟัง นี่ head voice ของครู เสียงหลบกับเสียง head voice แตกต่างกันตรงที่ การประกบกันของสายเสียงตรงนี้ head voice จะมีมีการประกบกันของสายเสียงมากกว่า แต่ในปริมาณพอดีพอเหมาะ ถ้าหากว่าครูโรจน์ร้อง head voice แล้วครูโรจน์บีบสายเสียงให้เข้ามาแตะกันมากจนเกินไป มันจะได้ยินอะไรบางอย่างเมื่อวานเราได้ยินแบบนี้อยู่กับหลายๆคน เมื่อวานเราได้ยินอย่างนี้กับหลายๆคนซึ่งมันจะทำให้เรียนร้องยากมากๆเลย แล้วเมื่อวานเราก็ได้ยินแบบนี้ด้วย แบบนี้ด้วยเหมือนกัน ข้อเสียของ ข้อเสียของเสียงเสียงที่มันแตกต่างกันระหว่างเสียง head voice กับเสียงหลบหรือที่บ้านเราเรียกภาษาอังกฤษใช้ว่า falsetto นั่นก็คือ falsetto หรือเสียงหลบเนี่ยไม่สามารถที่จะ เชื่อมต่อลงมาหา chest voice ได้ เนี่ยลองฟัง head voice is head Voice ลงมาได้ อี มีเสียง ลบ อี ไม่มีน้ำหนัก แต่นักร้องที่ร้องมานาน นักร้องที่ร้องมานานเขารู้วิธีการ เนียนไหมเนียนแต่ไม่ดี เพราะนักเรียน train ถ้าเรียน train ตรงประมาณตรง first pitch ของนักเรียน train ให้เขาเป็นเสียงหลบอยู่ตลอดเวลา เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มันเจอเพลงตรงนี้เนี่ยนะ สมองมันจะสั่งว่าฉันใช้เสียงแบบนี้ก็ได้ที่ข้อสำคัญก็คือ คนที่ใช้เสียงที่เป็นเสียงหลบอยู่ตลอดเวลาในตำแหน่งที่เป็น bridge ตรงนี้นะนะฮะ มันจะชินกับการใช้เสียงที่เป็นเอ๊ะตลอดเวลาเลย ขึ้นไปตรงสูงก็จะไม่ได้นะ กี กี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  นี่คุณร้องเสียง head voice ที่ค่อนข้างแข็งแรง กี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 เสียงหลบไปหมดเลย คือคือพอเรา train ให้มันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย กล้ามเนื้อเขาจะจำเพราะฉะนั้นเนี่ย exercise ที่เราให้ไปเนี่ยเป็น exercise ที่สร้าง muscle memory แปลว่าสร้างความจำให้กล้ามเนื้อแบบใหม่ๆให้นักเรียนแล้ว แต่ครูโรจน์เช็คไปแล้วเมื่อวานเนี่ยทุกคนทำแบบที่ถูกต้องเป็นหมดเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะลืมแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจในตำแหน่งที่มันเป็น bridge ตรงนี้สำคัญมากๆนักเรียนสำคัญมากๆถึงเวลาที่เรียนจะต้องลงสู่โลกของความเป็นจริง จินตนาการไม่ได้ จินตนาการไม่ได้ตรงนี้นะครับสิ่งที่สิ่งที่เรียนในเรื่องของเทคนิคนั่นก็คือต้องลงเราจะนั่งนึกเอาไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับฝากไว้นิดหนึ่งว่า exercise ที่ให้ไปครูโรจน์อยากจะเห็น ให้นักเรียนทำ exercise ของครูโรจน์ทุกเช้า ทุกเช้าไม่มีข้อแม้ไม่มีข้อแม้ ไม่มีข้อแม้ขอให้ทำให้ถูกวิธีมีเสียงอีกอันหนึ่งที่ครูโรจน์อยากจะให้นักเรียนได้ลองทำ เมื่อกี้ครูโรจน์พูดถึงเสียง chest voice ไปแล้ว Head voice ไปแล้วนักเรียนเข้าใจแล้วนะ chest voice กับ head voice นักเรียนเข้าใจแล้วว่ามันมีความแตกต่างมีข้อดีข้อแตกต่างอย่างไรเรา exercise ทั้งหมดเนี่ยจะจะทำให้นักเรียนได้เข้าใจเสียงทั้งสองอย่างนี้มี exercise อีกอันหนึ่งมีเสียงอีกแบบหนึ่งที่ครูโรจน์เจอเมื่อสมัยตอนที่ครูโรจน์ป่วย แล้วครูโรจน์รู้สึกว่าทำไมมันดีอย่างนี้ เสียงนี้ คือเสียงที่เขาเรียกว่า vocal fry ครูโรจน์ไม่เข้าใจเมื่อประมาณสักยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยครูโรจน์ไม่รู้ว่าเสียงนี้มันคืออะไร ช่วงนั้นครูโรจน์ทำงานหนักมากๆพอเวลาร้องเพลงหนักๆมากๆตื่นเช้าขึ้นมาถ้าครูโรจน์ทำเสียง vocal fry ไม่ได้มันเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าครูโรจน์เสียงจะไม่ค่อยดี เออนักเรียนไม่รู้เหมือนกันให้ลองทำดูเราค้นมาแล้ว vocal fry เนี่ยมันเป็นเสียงที่ต่ำกว่า chest voice ซึ่งเป็นเสียงที่ค่อนข้างดีมันช่วยคลายกล้ามเนื้อในการร้องในตำแหน่งต่ำๆได้ดี นะคนที่ใช้เสียงหนักๆมากๆ vocal fry มักจะไม่ค่อยมา เสียง vocal fry มีลักษณะเป็นแบบนี้เออ นี่ลองทำดูครับ นี่มุกทำยากนิดหนึ่ง มุกไม่ค่อยมีนะใครดูแลมุกอยู่อ่าดูแลเออนะ ดีมาก ทำมา คล้ายๆแล้วลงมาต่ำๆให้ได้นะโอเคได้ยินไหมก็ ขอโทษครับ ลอง ใครดูแลใครดูแลเอ่อนี่ ใครดูแลนะ ให้ได้นะปอนนะ พูดไม่ค่อยได้ยิน หากล้องกล้องคุณกล้องหาหา fry ให้เจอนะ โอเค fry เนี่ยเสียง vocal fry เนี่ยคุณโรจน์ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีที่มาอะไรยังไงของมันแต่คุณโรจน์รู้ว่ามันดี คุณโรจน์รู้ว่ามันดีว่าคือคือเช็คด้วยตัวเองเนี่ย fry เป็นฐานของเสียง นักเรียนอาจจะได้ยินนักเรียนอาจจะหยิบหยิบ fry ไปใช้ในเพลงของนักเรียนก็ได้ ว่าจะรู้ว่าฉันรักเธอ เธอจะรู้บ้างไหม ว่าเนี่ย อันนี้เอาไปใช้ได้ ไม่รู้ เข้าใจไหม เข้าใจป่ะลองลองเอาไปทำดูลองไปทำดู นะครับผมนี่คือ fry เราพยายามจะเขียนไม่เขียนอะไรมาดัง นักเรียนนะวันนี้คุยกันแค่นี้ก่อน คุยแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้เราคุยเรื่องของ chest chest voice วันนี้เราคุยกันเรื่องของ head voice แล้วก็เสียง vocal fry เดี๋ยวเราจะวางไว้แถวๆนี้ นะครับ ไหนพวกเราลองฟังมันไม่ค่อยได้ยินอ่ะ ไหนลองที่ มันอาจจะต่ำเกินไปพี่พี่พี่แม็กพี่แม็กกดมากเกินเกินไปคือเสียง vocal fry เป็นเสียงที่ค่อนข้างเขาว่ากันเนี้ยนะนี่มันมันก็พิสูจน์ไม่ได้ คือสมมุติว่าสมมุตินี่คือสายเสียงของเราทำงานอย่างนี้สายเสียงทำงานแบบนี้ตีกันแบบนี้ เกิดเป็นเสียงขึ้นมาเออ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 เดี๋ยวกันนะ เออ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 เราจะร้องจนต่ำต่ำสุดจนครูโรจน์ร้องไม่ได้แล้วฟังนะครับ นี่คือนี่คือ low C เอ่อนี่เรายังร้องสบายอยู่ใช่ไหมนักเรียนฟังเสียงรถร้องสบายไหมยังสบายอยู่นะไม่เหนื่อยนะ เอ่อฟังครับตัว B เอ่อเริ่มไม่สบายแล้วเพราะรถ ตรงนี้เริ่มต่ำเกินไป เอ่อฟังต่อไปครับตัว B flat เอ่อ ครูร้องต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วครูเลยใช้ fry แทน เพราะถ้าครูร้องต่ำถึงตัว B flat เอ่อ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 ครูพยายามจะกดตัวเองให้เจอโน้ตตัวต่ำตรงนี้ซึ่งเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ในสภาวะที่บางทีเราใช้เสียงเยอะมากจนเกินไปนักเรียนเคยดูเคยเคยเป็นเปล่าลงต่ำแล้วลงไม่ได้เคยเป็นใช่ไหมครับเมื่อนักเรียนลงต่ำไม่ได้เนี่ยครูนักเรียนลองค่อยๆ คลายตรงนั้นเสียงต่ำออกไปหลีกเลี่ยงการร้อง อ่าอ่าอ่าหลีกเลี่ยงอันนี้อ่า อ่า อ่าอ่า อ่าครูจะไม่พูดถ้าร้องไม่ถึงก็ก็ไม่มีครูฝึกเริ่มต้นจากการใช้เสียงพูดด้วย ก็คิดว่ามันน่าจะเออแต่ไม่ต้องไปเยอะนะไม่ใช่ว่าเดี๋ยวใครพูดอย่างนี้ตลอดเวลานี่ไม่ใช่ นะโอเคนะครับสองสามอันวันนี้ที่นำมาฝากกันเดี๋ยวเราแยกเอาผู้หญิงออกไปก่อน คุณครูไปสอนเลยก่อนเลย